ก่อนที่จะมาคุยกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะทุกๆคำถามทุกๆคอมเมนต์เราจะพยายามตอบให้ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าทุกๆคำถามเนี่ยจะเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราในการทำรายการต่อไปยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ สวัสดีครับ พบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับ ที่จะนำคำถามทั้งโลกมาตอบในทางธรรมครับ พี่ชี่ครับผมว่าทุกคนต้องพูดถึงคำว่าบุญ
อืม
วันนี้เรากำลังพูดถึงบุญเก่าเนี่ยครับ
ครับผม
คือบุญเก่าผมนึกถึงอะไรไหมครับ ผมนึกถึงเกิดมาเนี่ยก็มั่งคั่งร่ำรวยอันเนี้ยทุกคนต้องอยากให้มันเป็นบุญเก่าที่มีชีวิตที่สุขสบายกันแน่นอน
อืม ครับผม
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือต้องหล่อด้วย
อืม
สวยด้วย
ครับ
ฉลาดด้วย
อืม
และเก่งด้วย
อ่า
อย่างเงี้ยพอจะพูดได้ไหมครับว่าไอ้บุญเก่าที่ว่านี้เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงครับ ถึง
อืม
เป็นบุญเก่า
โอเค บุญเก่าเนี่ย ก่อนที่เราจะไปย้อนกลับไปบุญและก็เก่าเนี่ย ต้องมาทำความเข้าใจคำว่าบุญธรรมดาก่อน
ครับ
นะครับ
บุญ
บุญ บุญธรรมดาคืออะไร บุญก็คือการกระทำที่ทำแล้วเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
สิ่งที่ดีนี้ต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนตัวเอง
ครับ
นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการทำกรรมดีนั่นเอง ทุกการกระทำที่ทำกรรมดีจะเรียกว่าบุญทั้งหมด
ครับ
การทำกรรมดีก็คือการที่ไม่ไปผิดศีลห้าข้อนั่นแหละ
อืมฮึ
ถ้าการกระทำที่เราทำแล้วเนี่ยไม่เป็นการผิดศีลห้าข้อ นั่นเรียกว่าการกระทำกรรมดี ผลบุญมันจะเกิดตามมา
ครับ
คราวนี้พอผลบุญเกิดตามมาแล้ว บุญเก่าเนี่ยมันย้อนกลับไปอีก ยกตัวอย่างง่ายสมมติว่าพี่ถามตาลว่า เมื่อวานตาลไปตักบาตรมา
ครับ
บุญที่ตาลตักบาตรเมื่อวานเรียกว่าเป็นบุญเก่าไหมครับ ถ้าเทียบกับวันนี้
ก็เก่าเพราะมันผ่านมาแล้วครับ
อืมเก่า แต่เป็นเก่าที่ใกล้ที่สุดแค่หนึ่งวัน
ใช่ใช่
คราวนี้บุญเก่าที่มันย้อนกลับไปหลายๆชาติล่ะ อันนี้มองกันออกไหมว่าทำบุญอะไรกันมาเยอะแยะแค่ไหน
ไม่ออกครับงงงงจริง
อืม
ไม่ออกครับอืม
ขอ statement ไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> ไม่ทันไม่ได้เก็บ record เอาไว้ครับ
เออ ใช่ถ้าสมมติเป็นเงินในธนาคารเนี่ย ออมเมื่อวานเรียกดู statement ย้อนหลังได้ใช่ไหมครับ
อ่าเห็นเดือนที่แล้วปีที่แล้วสามสามปีที่แล้วสิบปีที่แล้วก็ยังเห็นอยู่
ได้ แต่พอบุญแล้วเนี่ย
ครับ
statement ดึงกันไม่ได้ละไม่หวั่นไม่ไหวเลย
อืม
ถ้าสมมติทำกันมาเยอะมาก
ครับ
แต่อย่างน้อยถ้าคนที่ ถือว่าได้เคยสะสมบุญมา เขาจะได้รับสิทธินั้น เพราะเขาเป็นเจ้าของบุญ
อืม
คนที่เคยทำบุญมาบุญเก่าของเขาก็จะมาเสวยในชาติปัจจุบัน
ครับ
มันเลยเรียกว่าบุญเก่า
อืม
แต่บุญเก่าเนี่ยอย่าชะล่าใจนะฮะ บางคนที่แบบว่าเกิดมาพร้อมหมดทุกอย่าง มันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าบุญเก่านั้นหมด
อืมอืมอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับบาปเก่าเหรอ
อ่า บุญก็จะทำหน้าที่ของบุญบาปก็จะมาทำหน้าที่ของบาปจริงๆแล้วในในตัวของเราเนี่ยมันมีนะฮะ
ครับ ครับ
เกิดมาคือจิตเนี่ยเป็นตัวที่สะสม
ครับ
อันนี้คือย้อนกลับไปดูในสิ่งที่อยู่ในกายเราก่อน
อืม
จิตเหมือนเป็นตัวเก็บข้อมูล
ครับ
บุญที่เคยทำมาก็สะสมไว้ในจิต
อืม
บาปที่เคยทำมาก็สะสมไว้ในจิต
ครับ
คราวนี้อยู่ที่ว่าอะไรจะแสดงผลก่อนผลหลังแค่นั้นเอง บางคนที่เกิดมาทุกอย่างดีแสดงว่าบุญเก่ากำลังให้ผลก่อนเขาก็ทำหน้าที่เสวยบุญเก่ามันเลยเป็นคำพูดว่ากินบุญเก่า
อืม ครับ อืมอืมได้ยินบ่อยมาก
คือเหมือนกินคือการใช้ใช้บุญเก่าคราวนี้ระหว่างที่ใช้บุญเก่าบาปจะโผล่มาตอนไหนบางคนกินพร้อมกันก็มี
ครับ
กินบุญเก่าพร้อมกับกินบาปเก่าในช่วงเวลาเดียวกันก็มี
อืม ครับอืม
นะครับเช่นสำเร็จเรื่องนึงแต่ไปผิดหวังอีกเรื่องนึงก็มี
เออครับ
หรือบางคนสังเกตดูโอ้ชีวิตนี้ไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่ากินบุญเก่าเกิดมาปุ๊บกินบาปเก่าล้วนๆก็มีอีกเหมือนกัน
อืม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 
เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเขาเนี่ย หน้าที่ฝั่งบาปเนี่ยมันให้เขาเสวยก่อน
ครับ
แต่ก็อย่าลืมว่าชาติก่อนๆเขาอาจจะเคยสะสมบุญมาพอเขากินบาปเก่าหมดแล้วบุญก็จะทำหน้าที่ให้เขาเสวยอีกเช่นกัน
ครับ
ดังนั้นบุญเก่าบาปเก่าเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันเลยอยู่ที่ว่าใครสะสมอะไรมามากกว่ากันแล้วอะไรจะโผล่ขึ้นก่อนแค่นั้นเอง
ครับ
ครับ
อย่างนี้เราลองยกตัวอย่างดีไหมครับไอ้คำว่าอ่ะถ้าเป็นกินบุญเก่าล้วนๆเนี่ยมันจะเป็นภาพลักษณะประมาณไหนเช่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม โอเค อ่าเอาง่ายๆเลยก็คือคนเราอยู่ได้ทุกวันนี้มีกายกับมีจิต
ครับ ครับ
ถ้าคนที่กินบุญเก่าเยอะๆเนี่ยคือสะสมบุญในอดีตมาเยอะก็ได้เสวยบุญเนี่ยชีวิตก็จะมีความสุข
อืม
เอาง่ายๆคือในเรื่องของร่างกายก่อนสมมติเรามองแค่กายกายก็จะไม่เจ็บป่วย
ครับ อ่าไม่เจ็บป่วยอะฮะ
อ่าไม่เจ็บป่วยร่างกายแข็งแรงนะครับคราวนี้จิตล่ะจิตก็จะมีเรื่องที่มีแต่ความสบายใจเรื่องที่คอยเดือดร้อนหรือเรื่องที่เจ็บช้ำน้ำใจก็จะไม่ค่อยมี
ครับ อืม อืม
หรือบางคนสังเกตดูไม่เคยเจอเรื่องเสียใจเลยก็มีแสดงว่าสะสมบุญในด้านนี้มาดีมาก
อืม ผมก็นึกถึงแบบว่าคนที่เป็นเรียกว่ามหาเศรษฐีแล้วกัน
อืม อืม
ก็คือมาถึงโอ้ท่องเที่ยวเดินทางถ่ายรูปกินดีอยู่ดีขับรถสปอร์ตมีคู่ชีวิตที่ดีมีครอบครัวที่น่ารักนี่คือกินบุญเก่าล้วนๆเพราะว่าเขาทำเหตุไว้ดีใช่ไหมครับแล้วผมก็เลยนึกต่อไปนิดนึงครับว่าไอ้คำว่ากินบุญเก่าแล้วก็มีบาปเก่าปนกันเนี่ยบางทีภาพลักษณ์ภายนอกเรื่องเงินทองอาจจะมีกินมีใช้แต่ว่าอาจจะมีความทุกข์ในเรื่องครอบครัวหรืองานหรือสุขภาพ
ครับผม อืม ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ อืม ครับผม อืม ใช่ครับ
มันก็แปลแปลแปลลักษณะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ ใช่ครับผม
อ๋อก็เป็นอย่างนี้ แล้วบาปเก่าล้วนๆล่ะครับมันจะพอนึกอะไรได้บ้าง
อ่าบาปเก่าล้วนๆก็ทางตรงข้ามกันเลยถ้าหากใครที่แบบชีวิต เจอแต่ความยากลำบาก
อืม
กายก็ไม่สมประกอบอ่าพิการนะฮะหรือ
อ่าพิการ อ่ายากจนด้วย
ใช่ก็เป็นไปได้นะฮะหรือไปเกิดในที่ที่เอ่ออย่างบางคนไปเกิดในที่ที่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าประเทศที่มีแต่สงคราม
อืม
ยากแร้นแค้นอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ไหนจะร่างกายไม่ดีอีกเพื่อนฝูงก็ไม่ดีอีก
ครับผมนั่นก็คือ
ประมาณนี้ไหมครับ
กำลังกินบาปเก่าอยู่ แต่บาปเก่าเหล่านั้นก็มีวันหมดได้เช่นกันนะครับเคยเห็นไหมครับบางคนที่วิถีชีวิตเขาลำบากมากๆแต่เมื่อเขาใช้บาปเก่าหรือกินหมดแล้วเนี่ยบุญที่เคยทำมาแทรกต่อแล้วกัน
อืม ครับ
นะฮะเหมือนกับบาปจบไปแล้วบุญก็เข้ามาแทรก
อืม
เขาก็อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือเขาก็ได้
ครับมีมีเยอะเหมือนกันครับที่เห็นเป็นเราได้ดิบได้ดีหลังจากที่ผ่านความยากลำบาก
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามีคำว่าบุญเก่าบาปเก่าเมื่อเรากินอะไรหมดแล้วเนี่ยสิ่งนั้นถ้าเราไม่สร้างต่อถ้าเราไม่สะสมต่อข้างหน้ามีสิทธิ์เจอเรื่องเลวร้ายไหมครับถ้าบาปเก่าโผล่มา
ครับ มีแน่นอนครับ บางทีถึงกับถึงแก่ชีวิตเลยนะครับที่ผมได้ยินเนี่ย
อืม ครับผม
บางทีนอนหลับไปแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยหมดบุญหรือเปล่าครับพี่ชี่อันนี้เป็นคำถามหนึ่ง
ใช่ครับ อ่าคำคำถามนี้น่าสนใจมากเราจะชอบเห็นคำคำนี้โผล่ตามงานศพ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าบางทีเนี่ยคนที่ตายไปเนี่ยสมมุติถ้าวิญญาณเนี่ยเขาอยู่ในงานนั้นนะครับวิญญาณเนี่ยอาจจะงงด้วยซ้ำว่าการที่ตัวเองตายเนี่ยเป็นการหมดบุญหรือเป็นการหมดกรรม
อืม อืมอืม
เพราะมันจะมาแค่สองคำนี้
ครับ
คนที่จะมาพูดสองคำนี้คือใครรู้ไหมฮะคนที่มาร่วมงานนั่นแหละ
ครับ
จะไปพูดกับเจ้าภาพ
ครับ
คนแรกเดินมาบอกว่าไม่เป็นไรนะเขาตายไปเนี่ยคือการหมดบุญตอนแรกวิญญาณฟังเออ
อืม
เราตายนี่คือการหมดบุญ
อืม
คนแรกผ่านไปปุ๊บคนที่สองเดินเข้ามาไปปลอบใจเจ้าภาพไม่เป็นไรนะเขาตายคือการหมดกรรม
อืม
บางทีวิญญาณยังงงสรุปแล้วหมดบุญหรือหมดกรรม
อันนี้ผมลองนึกภาพเล่นๆอยู่วิญญาณฟังอยู่ด้วยบอกกูยังอยู่นี่เลยคุยอะไรกันวะอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
อืม เออ อ่า ใช่
อืม
วิญญาณก็อาจจะงงได้ว่าจริงๆแล้วการตายคือการหมดบุญหรือการหมดกรรม
อืมนั่นสิครับ
ตรงนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ออกการตายคือการหมดโอกาสในการทำบุญ ตอนที่เรามีชีวิตเนี่ยเรามีร่างกายเนี่ยเราทำบุญได้ครบเลย ทานก็ทำได้เพราะเรามีกายเนื้อ
ครับ
ศีลก็รักษาได้
อืม
ภาวนาคุณก็นั่งภาวนาจิตใจคุณได้ใช่ไหมฮะ
อืม ก็คือมีทางเลือกเยอะแยะมากเลย
ใช่แต่พอตายไปแล้วคือการหมดบุญ
ครับ
อาจจะเป็นหมดบุญเก่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าคนจะตีความแง่นี้นะฮะ
อืมอืม
แล้วเป็นการหมดโอกาสในการสร้างบุญใหม่
ครับ
คราวนี้การตายคือการหมดกรรมไหมก็หมดกรรมหมดกรรมแค่ก้อนนี้แต่ยังเหลืออีกตั้งไม่รู้กี่ก้อนที่เคยทำมา
อืม อืมก็ต้องรอที่จะเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับถ้าเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งก็สามารถสร้างบุญใหม่ได้
เพื่อที่จะ ครับ
ได้ครบนะฮะได้ได้ครบกว่าการเป็นจิตวิญญาณ
ครับก็จะบอกว่าเป็นเป็นทางเลือกในการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีหลายทางเลือกให้สร้างเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับทานศีลภาวนา
ครับ
เรา เลือกได้เลยนะฮะเรื่องของการทำบุญบุญก็คือแบ่งออกเป็นทานการถือศีลการภาวนา
อืม ครับ
ไม่มีใครสามารถบังคับใครให้ทำอะไรได้อยู่ที่ตัวเราเองว่าจะพิจารณาว่าสิ่งทั้งสามสิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำไหม
อืม
ถ้าเราทำได้ครบทั้งสามอย่างคุณก็มีบุญเก่าสะสมสามเดือน
ก็เป็นคำที่เราพูดกันว่าเนี่ยถ้าเป็นบุญเก่าที่สะสมก็ควรจะมีสิ่งเหล่านี้และเราในฐานะที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็ มีโอกาสแล้วครับอย่างน้อยก็ทำได้ตั้งสามสิ่งซึ่งเป็นบุญเก่าที่มหาศาลเลย
ครับ ครับผม
เหมือนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้แสดงว่าก็เป็นบุญเก่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วพอบุญเก่าที่เราเคยทำมานะฮะบางคนที่เขาเคยสะสมบุญมาในในด้านใดก็ตามทานศีลภาวนาคนที่เคยสะสมทางด้านภาวนามามีหลายตัวอย่างนะฮะที่เป็นเด็กตัวเล็กๆเลยบางทีเด็กตัวเล็กๆเนี่ยไปนั่งฟังเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ กลับเข้าใจธรรมะลึกซึ้งกว่าผู้ใหญ่
อืม
เพราะอะไรจิตเขาเคยสะสมมาเคยสะสมทางด้านภาวนามาพอเขาไปฟังปุ๊บมันคือการต่อยอดของของเก่าที่เคยสะสมมาเขาก็เข้าใจมากกว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ปฏิบัติ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นบุญเก่าเนี่ย มีหลากหลายประเภทมากอยู่ที่การเลือกสะสมอยู่ที่การเลือกที่จะสร้างครับผม
อืม ครับ ครับพอฟังมาถึงตรงนี้นะครับทำให้ผมตระหนักได้ว่ามีอยู่สี่คำครับ บุญเก่าบาปเก่า บุญใหม่ บาปใหม่ ผมอยู่ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นผมนะครับผมจะเลือกทำแต่บุญใหม่ครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับจะเลือกทำอะไร
จิตที่สร้างบุญนั้นประเสริฐ จิตที่สร้างบาปนั้นประมาท